โอเค เรามาต่อกันที่ข้อ สิบเอ็ด ดีกว่านะ โดยข้อ สิบเอ็ด เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของสายใยอาหารนั่นเองนะ สายใยอาหารภาษาอังกฤษก็คืออะไรเอ่ย แปลตรงตัวเลยอาหารก็คือ food นะ สายใยก็คือ เว็บนะ ก็คือ food web นั่นเอง เขาบอกว่าสายใยอาหารด้านล่างเนี่ย ขอไข่งองูเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตในกลุ่มใดตามลำดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่า ลูกศรที่ชี้ไปเนี่ยคือการถ่ายทอดพลังงานนะ แทนการ ถ่ายทอดพลังงาน อ่ะเพราะฉะนั้นกอไก่เนี่ยได้รับพลังงานจากแสง เพราะฉะนั้นกอไก่เนี่ยก็จะเป็น พืชนั่นเอง ส่วนขอไข่ได้รับพลังงานจากพืช เพราะฉะนั้นขอไข่ก็จะเป็น ผู้บริ โภค พืช ส่วนคอควายได้รับพลังงานจากผู้บริโภคพืช หรือก็คือสัตว์นั่นเองถูกไหม แล้วก็ได้รับพลังงานจากพืชด้วย ดังนั้นคอควายก็จะเป็น ผู้บริ โภค ทั้ง พืชและ สัตว์นะ ส่วนงองูก็ได้รับพลังงานจากคอควายอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็จะเป็น ผู้บริโภคสัตว์เท่านั้น โอเคไหม ง่ายมากๆเลย อืม เพราะฉะนั้นเขาถามขอไข่ ขอไข่ก็จะเป็นผู้บริโภคพืช และงองูเป็นผู้บริโภคสัตว์ ดังนั้นจึงตอบข้อ สาม ง่ายมากข้อนี้ ต่อไป อ่าในข้อสิบสอง จึ๊บ ในข้อสิบสองนี้ก็จะเป็นการพูดเกี่ยวกับอ่าในค่อนข้างที่จะเป็นในชีวิตประจำวันเลยนะ ก็จะเป็นในเรื่องของการใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้เอง หลายคนเนี่ยอาจจะเคยใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้มากเกินไป ทำให้ต้นไม้เนี่ยไม่เจริญงอกงาม สมควรเอ่อตามสมควรนะ แล้วก็กลับเหี่ยวเฉาลงสาเหตุเพราะอะไร ในเรื่องนี้เราจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับ แรงดันออสโมติกนะ โอเค แรงดันออสโมติก คืออะไรอ่ะแรงดันออสโมติก แรงดันออสโมติกคือแรงที่ พูดสั้นๆก็คือแรงที่ ต้านการ เคลื่อนที่ ของ ตัว ทำ ละลาย นะ โอเค ทีนี้ มันก็จะมีอยู่สองกรณีก็คือ แรงดัน ออสโม ติกสูง ถ้าแรงดันออสโมติกสูงเนี่ย จะหมายถึงอะไรเอ่ย จะหมายถึงว่า สารละลาย นั้น มี ความ เข้ม ข้น สูง ถูกไหมลูก เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่า แรงดันออสโมติกเนี่ยคือแรงดันที่ต้านการเคลื่อนที่ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าแรงดันออสโมติกสูงเนี่ยแสดงว่าสารนั้นเนี่ยก็จะมีตัวทำละลายเยอะหรือก็คือมีความเข้มข้นสูงนั่นเอง ส่วนถ้าสมมุติว่าแรงดันออสโมติกต่ำ แสดงว่าสารละลายนั้นมีความเข้มข้น ต่ำด้วยนะ โอเคไหม อ่า ทีนี้ การที่แรงดันออสโมติกสูง ส่งผลอย่างไร ก็คือสารละลาย ภายนอกเนี่ยสูงถูกไหม เพราะฉะนั้น น้ำ แพร่ ออกจาก เซลล์ นะ ถ้ามีความเข้มข้นสูงเนี่ยน้ำจะแพร่ออกจากเซลล์ แต่ถ้า รอบๆมีความเข้มข้นต่ำหรือก็คือมีน้ำเยอะเนี่ย น้ำก็จะทำไมเอ่ย น้ำแพร่ เข้าสู่ เซลล์ โอเคไหมอ่ะเพราะฉะนั้นการที่เราใส่ปุ๋ยเยอะๆแสดงว่าทำไมเอ่ย ขีดเส้นใต้นะการที่เราใส่ปุ๋ยมากทำให้ทำไมเอ่ย ทำให้ ความ เข้มข้น สูง นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงดันออสโมติกก็จะต้องเป็นยังไงด้วยแรงดันออสโมติกจะต้องสูงถูกไหม แรงดันออสโมติกสูงทำให้น้ำแพร่ออกจาก เซลล์สู่ดิน ถูกไหมเพราะฉะนั้น ก็เลยทำให้ต้นไม้เหี่ยวดังนั้นจึงตอบข้อสิบสองจึงตอบข้อหนึ่งง่ายมากข้อนี้นะ ต่อไปข้อสิบสามข้อใดต่อไปนี้อาศัยกระบวนการ exocytosis Exocytosis นักเรียน อันนี้มันจะตรงข้ามกับอะไรเอ่ย อันนี้จะตรงข้ามกับ endocytosis อ่า จะตรงกันข้าม หลักการจำก็คือจำว่าอย่างนี้นักเรียน endo เนี่ยให้จำถึงวง endorphin ซึ่งเป็นวงภายในถูกไหม ก็คือการนำสารเข้าสู่เซลล์ ส่วน exo วง exo เป็นวงเกาหลีถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็คือการนำสารออกนอกเซลล์ จำแบบนี้เลย ง่ายมาก เพราะฉะนั้นอันไหนเป็น exo คือเอาออกนะ เรามาดูกันข้อที่หนึ่ง การทำลายเชื้อโรคของเม็ดเลือดขาว อันนี้เป็น endo นะ ข้อที่หนึ่งผิดถูกไหม เพราะว่ามันจะต้องนำเชื้อโรคเข้าสู่ภายในเซลล์เพื่อทำลายนั่นเอง ข้อที่สอง การนำอนุภาคขนาดใหญ่เข้าสู่เซลล์อะมีบา อันนี้ชัดเจนมากๆเลยว่ามี keyword คำว่าเข้าสู่เซลล์ เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ข้อที่สองก็ผิดอีกเช่นกัน ข้อสาม การขับเกลือแร่ส่วนเกินออกทางเหงื่อของปลาทะเล อืม ข้อนี้ดูเหมือนจะเป็นไปได้นะ เราไปดูข้อดูให้ครบทุกข้อก่อน ข้อที่สี่ การหลั่งเอนไซม์ย่อยอาหารออกมาจากเยื่อบุผิวลำไส้เล็ก อันนี้ชัดเจนเลยว่ามีคำว่าอะไรโผล่มา ออกเหมือนกัน อันนี้ก็ออก เอ๊ะ แล้วสรุปว่าข้อไหนกันแน่ นักเรียนข้อที่สามเนี่ยเป็นตัวลวงที่ดีมากๆเลยนะ ข้อสามจริงๆแล้วมันคือ กระบวนการ active transport หรือกระบวนการเคลื่อนที่ของสารแบบใช้พลังงานนะ การแพร่แบบใช้พลังงานเอง โอเคปะนะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องจริงๆแล้วก็คือข้อที่สี่นะ การหลั่งเอนไซม์ย่อยอาหารออกมาจากเยื่อบุผิวลำไส้เล็ก อันนี้จะเป็น exocytosis นั่นเองนะ ต่อไปข้อที่เอ่อสิบสี่ สามีภรรยาคู่หนึ่ง เป็นพาหะของทาลัสซีเมียทั้งสองคน คำว่าพาหะ แสดงอาการไหมลูก พาหะนี่คือไม่แสดงอาการนะ คำว่าพาหะคือไม่แสดงอาการ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ลูกทั้งสองลูกคนแรกจะไม่เป็นทาลัสซีเมียมีเท่าใด ทาลัสซีเมียเนี่ยเป็นโรคที่ เราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์อีกว่าทาลัสซีเมีย นักเรียนคิดว่าเป็นโรคที่เกิดบนยีนด้อยหรือยีนเด่นลูก หลักการพิจารณาว่าเป็นยีนเด่นหรือยีนด้อยก็คือถ้าเป็นยีนเด่นเนี่ยเราจะต้องเจอในคนทั่วๆไปแต่ทาลัสซีเมียเราเจอในคนทั่วๆไปไหม ไม่ใช่เพราะฉะนั้นอยู่บน เพราะฉะนั้นทาลัสซีเมียเนี่ยจะอยู่บนยีน ด้อย นะ โอเคเพราะฉะนั้นเรามาดูกัน นะ อ่าพ่อ ครูขอให้เป็น A ใหญ่คือคนปกติแล้วก็ต้องเป็น A เล็กเพราะว่าเขาใช้คำว่าพาหะนั่นเองแม่ก็เป็นพาหะเช่นกันอ่ะ นักเรียนดูนะอันนี้ง่ายมากๆเลยนักเรียนโยงหน้ากับหน้าของพ่อกับหน้าของแม่ นะแล้วก็โยงหน้าของพ่อกับหลังของแม่ เห็นไหมแล้วก็โยงหลังของพ่อกับหน้าของแม่และโยงหลังของพ่อกับหลังของแม่แค่นี้เองนะลูกโอเคเพราะนั้นเรามาดูไล่เส้นคืนไป ข้างหน้าเป็น A ใหญ่ A ใหญ่โอเคเราใส่ A ใหญ่ A ใหญ่ แบบนี้อันนี้ไล่ขึ้นไปเจอ A ใหญ่ A เล็กอ่า A ใหญ่ A เล็ก อันนี้ A เล็ก A ใหญ่เราก็เขียน A ใหญ่ A เล็กนะและสุดท้ายเป็น A เล็กกับ A เล็กนั่นเองโอเค เขาถามว่าโอกาสที่ลูกคนแรกจะไม่เป็นทาลัสซีเมียคำว่าไม่เป็นก็คือไม่แสดงอาการทาลัสซีเมียคำว่ายีนด้อยคืออะไรจะต้องเป็น ยังไงเอ่ย จะต้องมีสองยีนถึงจะแสดงอาการถูกไหมเพราะฉะนั้นเรามาดูคนแรกคนแรกเป็นไหมลูก คนแรกไม่เป็น คนที่สองไม่เป็น ถูกไหม ไม่เป็นคนที่สามโอกาสที่สามก็ไม่เป็นแต่คนที่สี่ เป็นถูกไหมโดยคนที่โอเอ่อ ครั้งที่สองกับครั้งที่สามเนี่ยเป็นพาหะด้วยถูกไหมลูกนะเพราะนั้นเขาถามว่าไม่เป็นก็จะต้องรวมหนึ่ง สอง สามจากทั้งหมดสี่นั่นเอง ไม่เป็น นะไม่เป็นเนี่ย จะต้องเป็นสามเศษสามจากทั้งหมดสี่ส่วนเพราะฉะนั้นก็จะตอบข้อสามนะง่ายมาก ต่อไป ข้อที่สิบห้า โอเค ข้อที่สิบห้าเป็นการเอ่อ เป็นหน้าที่หรือเราจะต้องรู้หน้าที่ของออร์แกเนล ในการ ในการทำปฏิกิริยาต่างๆหรือการเกิด ต่างๆนะเพราะฉะนั้นในข้อนี้เขาบอกว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยนำแบคทีเรียเข้าสู่เซลล์แล้วออร์แกเนลใดทำหน้าที่ย่อยทำลายแบคทีเรียนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้หน้าที่ของแต่ละออร์แกเนลเรามาดูหน้าที่ของไลโซโซมกันไลโซโซมทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนนะอันนี้ให้จำไปเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะออกคล้ายๆเดิม นั่นเองอันนี้สังเคราะห์โปรตีน นะ ไลโซโซมทำหน้าที่ ทำลาย แบคทีเรีย ไมโทคอนเดรียเป็น แหล่งพลังงาน แหล่งพลังงาน แล้วก็กอลจิคอมเพล็กซ์ทำหน้าที่อะไรเอ่ย บรรจุและ ขนส่ง โปรตีน ออกนอกเซลล์ นะ เพิ่มเติมอีกทำหน้าที่ดัดแปลงโปรตีน ให้ เป็นน้ำตาล ให้เป็น น้ำตาล แล้วก็ยังสังเคราะห์ เพคติน แล้วก็ยังสังเคราะห์ ไลโซโซมด้วยอ่า เพราะฉะนั้น หน้าที่ของการทำลายแบคทีเรียก็จะจึงตอบข้อ อ่ะ นี่นะ หน้าที่เพราะฉะนั้นที่เราจะตอบกันก็คือ ข้อไหนเอ่ยตอบข้อสองนั่นเองนะ ต่อไปข้อสิบหก หญิงหมู่เลือด A มีลูกหมู่เลือด O ซึ่งหญิงคนนี้อ้างว่าเป็นลูกชายของเอ้ยเป็นลูกของชายที่มีหมู่เลือด เอ บี ถามว่าชายคนนี้สามารถปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ได้หรือไม่ นักเรียน นักเรียนต้องดูตรงนี้ว่า หมู่เลือด A เนี่ย สามารถมีได้สองกรณีถูกไหมก็คืออะไรเอ่ยกรณีที่เป็น A แท้ A แท้คือ I ใหญ่ A I ใหญ่ A ส่วนที่เป็น A พาหะก็คือ I ใหญ่ A และ I เล็กโอเคไหมลูกในขณะที่หมู่เลือด O หมู่เลือด O นี่คือ I เล็ก I เล็ก นะแล้วก็ หมู่เลือด เอ บี มีแบบเดียวเลยก็คือ อะไรเอ่ย I ใหญ่ A และ I ใหญ่ B นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าการที่หญิงเป็น I ใหญ่ A I ใหญ่ A เนี่ย ตัดทิ้งแน่นอนถูกไหมลูกนะเพราะนั้นโอกาสที่จะเป็นสามารถมีหมู่ ลูกมีหมู่เลือด O ได้ก็น่าจะเป็น A ที่เป็นพาหะถูกไหมทีนี้คำถามถ้า A เป็นพาหะเนี่ยกับ เอ บี จะสามารถเกิดเป็น I เล็ก I เล็กได้ไหมลูกก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยชายที่มีหมู่เลือด เอ บี เนี่ยสามารถปฏิเสธได้เพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าถ้าจะเป็นลูกของชายที่เป็นหมู่ เอ บี จริงๆจะไม่มีโอกาสเป็นหมู่เลือด O เลย นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าชายคนนี้ไม่มีจีโนไทป์ของ I เล็กนั่นเองเพราะนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้อที่ หนึ่งนะ ดังนั้นเรามาดูกันว่าถ้าสมมุติว่าหญิงคนนี้เป็นพาหะ เป็น I ใหญ่ A อันนี้คือของหญิง แล้วก็ของชายที่เป็น เอ บี อ่ามาดูกันว่าลูกของเขามีโอกาสจะเป็นกรุ๊ปใดได้บ้างนะเช่นเคยหน้ากับหน้า หน้ากับหลัง หลังกับหน้าและหลังกับหลัง โอเคไหม นะหน้ากับหน้าเป็น I ใหญ่ A I ใหญ่ A อ่า แล้วก็หน้ากับ หลัง I ใหญ่ A I ใหญ่ B ส่วนนี้ไล่ขึ้นไปไปเจอ I เล็กกับ I ใหญ่ A เอา I เอา I ใหญ่ A ขึ้นก่อนแล้วเป็น I เล็กแล้วก็เป็น I ใหญ่ A I เล็กกับ I ใหญ่ B ก็จะเป็น I ใหญ่ B I เล็ก อันนี้ก็จะเป็นหมู่เลือด A นะ คนนี้จะเป็นหมู่เลือด อะไรเอ่ย เอ บี อันนี้หมู่เลือด A และอันนี้เป็นหมู่เลือด B เห็นไหมว่าจะไม่มีโอกาสที่ลูกจะเป็นหมู่เลือด O ได้เลยนะเพราะฉะนั้นคนนี้เขาสามารถปฏิเสธได้เพราะว่าผู้ชายคนนี้ไม่มียีน I เล็กนั่นเองโอเคไหม ต่อไปข้อสิบเจ็ดนะข้อใดถูกต้องที่สุดอ่ะข้อนี้ค่อนข้างออกข้อสอบบ่อยเลยนะ mutation อ่ะ mutation ก็คืออะไร วงก่อนเลย mutation ก็คือการ การผ่าเหล่า นะการผ่าเหล่านะ mutation ข้อนี้ ดอกจันเจ็ดร้อยดอกเลยออกบ่อยมาก เขาบอกว่าข้อที่หนึ่ง mutation ที่เกิดกับโครโมโซมเพศเนี่ย ของเซลล์ใดๆจะถ่ายทอดไปยังลูกหลานได้ mutation ที่เกิดบนโครโมโซมเพศจะถ่ายทอดไปยังลูกหลานได้ไหมข้อนี้ไม่สามารถถ่ายทอดได้ mutation ที่เกิดกับโครโมโซม เพศของเซลล์ร่างกายจะถ่ายทอดไปยังลูกหลานได้ข้อนี้ก็ไม่ใช่อีกข้อที่สาม mutation ที่เกิดกับออโตโซมของเซลล์ร่างกายจะถ่ายทอดไปยังลูกหลานได้ข้อนี้ก็ไม่ใช่ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่สี่นั่นเองก็คือ mutation ที่เกิดกับโครโมโซมใดๆของเซลล์สืบพันธุ์จะถ่ายทอดไปยังลูกหลานได้นะอันนี้ก็ให้จำไว้ดีๆเลยนะว่าการที่มันจะถ่ายทอดไปยังลูกหลานได้เนี่ยจะต้องเกิดการผ่าเหล่าที่โครโมโซมใดๆของเซลล์สืบพันธุ์ นะจ๊ะ โอเค ต่อไปอีกสามข้อ ก็จะเสร็จแล้ว อ่ะ ข้อสิบแปด ข้อนี้ก็ค่อนข้างเจอบ่อยเช่นกันนะก็คือเอ่อข้อใดต่อไปนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ผ่านกระบวนการพันธุวิศวกรรมอันนี้คืออะไรเอ่ย กระบวนการพันธุวิศวกรรมก็คือการตัดต่อยีน การตัดต่อยีน นะ เพื่อทำอะไร เพื่อสร้าง ดี เอ็น เอ สายผสมอ่า ก็คือเป็นการทำเพื่อให้แบบว่ามันไม่มีที่มันไม่เคยมีให้มันมีนั่นเอง มาดูข้อที่หนึ่งกันมะละกอพันธุ์ต้านไวรัสที่เกิดจากการผสมและคัดเลือกพันธุ์อันนี้เขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันเกิดจากการผสมใช่การตัดต่อยีนไหมไม่ใช่ข้อที่หนึ่งก็ผิดไป ข้อที่สองข้าวพันธุ์กขหกอันนี้เป็นชื่อพันธุ์เขานะลูก ที่ได้จากการปรับปรุงพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าด้วยรังสีแกมมาอันนี้เขาก็บอกแล้วว่าเราเจอคำว่าอะไรปรับปรุงไม่ใช่การตัดต่อไหมก็ไม่ใช่อีก ข้อสาม ฝ้าย บี ที ซึ่งเป็นฝ้ายที่ได้รับการถ่ายฝากยีนอ่าเราเจอคำว่าอะไรถ่ายฝากยีนเห็นไหมว่ามันก็คือการตัดต่อนั่นเองตอบข้อสามแล้วเรามาดูข้อที่สี่กันว่าทำไมถึงผิด วัวนมชื่ออิง อิงนะลูกไม่ใช่อิงอิงอันนั้นประธานนักเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะจ๊ะ ที่ได้จากการโคลนโดยใช้เซลล์ใบหูอันนี้เป็นการโคลนการโคลนไม่ใช่การตัดต่อยีนหรือการถ่ายฝากยีนนะจ๊ะก็จะผิดอีก โอเค ข้อสิบเก้า ข้อใดไม่ใช่ลักษณะเฉพาะของไวรัส เอช ไอ วี นะไวรัส เอช ไอ วี เนี่ยคืออะไรก็คือเปมันจะทำลาย เม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวชนิด T cell นะ ชนิด T cell โดยเอ่อ จำโดยเพิ่มจำนวน โดย โดยเพิ่ม จำนวน จาก host host ในที่นี้ก็คือเอ่อ สิ่ง เอ่อสิ่งมีชีวิตที่ไวรัสตัวนี้เข้าไปอาศัยอยู่นะ แล้วนอกจากนี้เนี่ย เอ่อ เขาแค่ไปทำลายเม็ดเลือดขาวชนิด T cell นะไม่ได้ทำลาย เซลล์เม็ดเลือดทุกชนิด ไม่ได้ทำลายเซลล์ เม็ด เลือด ทุกชนิดนะจ๊ะ อ่ะมาดูกัน แล้วถามว่าข้อใดไม่ใช่ลักษณะ อู้ชัดเจนเลยเห็นไหมข้อที่หนึ่งก็ผิดเลยเพราะว่า เอช ไอ วี ทำลายแค่ T cell ไม่ได้ทำลายเซลล์เม็ดเลือดทุกชนิดนะข้อที่สองกลายพันธุ์ได้ง่ายอันนี้ถูกต้องเพราะว่าเป็นลักษณะของไวรัสอยู่แล้ว ได้ขึ้นชื่อว่าไวรัสเนี่ยค่อนข้างกลายพันธุ์ง่ายมากๆตัวอย่างเช่นอะไรไวรัสโคโรนาเห็นไหมว่าปัจจุบันมีหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะเพราะนั้นเนี่ยคนที่เป็นผู้ป่วย เอช ไอ วี ควรที่จะทานยาให้ตรงเวลานั่นเองนะข้อที่สามถ่ายทอดทางเพศสัมพันธ์หรือการรับเลือดจากผู้ติดเชื้ออันนี้ก็ถูกต้องอยู่แล้วหรือข้อที่สี่เพิ่มจำนวนโดยใช้วัตถุดิบจากเซลล์ที่ถูกทำลายก็ถูกต้องแล้วนะเพราะนั้นข้อสิบเก้าตอบข้อหนึ่งนั่นเอง ต่อไปข้อที่ยี่สิบอันนี้ก็จะเป็นวิวัฒนาการนะเป็นในเรื่องของการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตข้อใดวิวัฒนาการได้ถูกที่สุด เพราะนั้นครูจะใส่เลขหนึ่งแทนวิวัฒนาการต่ำที่สุดในแต่ละข้อนะ ข้อที่หนึ่งต่ำสุดเลยก็จะเป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน สูงขึ้นมาก็จะเป็นอะมีบาและหนอนตัวแบน ข้อที่สองแบคทีเรียต่ำสุดเลย สูงขึ้นมาก็จะเป็นราเมือกและ สูงขึ้นที่สุดเลยก็คือเห็ดนั่นเอง ส่วนข้อที่สามสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการน้อยที่สุดก็คือหอย สูงขึ้นมาเป็นไส้เดือนดิน และสูงที่สุดก็คือแมลง และข้อที่สี่ต่ำสุดก็ยังคงเป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน สูงขึ้นมาก็จะเป็นโพทิส และสูงที่สุดในข้อสี่ก็คือยีสต์นั่นเอง เพราะนั้นข้อที่สามารถเรียงลำดับวิวัฒนาการได้ถูกต้องก็คือข้อที่สองนั่นเองนะ เพราะนั้นเราก็จะขอจบการ สอน รายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมหนึ่งไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ เจอกันอีกทีตอนปลายภาคตอนเทอมสองจ้า